โมทนาบุญด้วยเห็นร่วมทำบุญกับพี่บุ๋มนะ1 ล้าน
อ๋อค่ะก็
เป็นไงบ้าง
เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆแล้วกันนะคะที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยค่ะทางภาคเหนือแล้วก็ทุกๆภาคเลยรวมถึง ทุกภาคส่วนที่ได้ลงไปช่วยเหลือทุกๆคนอะนะคะคือติดตามข่าวตลอดแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะลงไปช่วยเหลือแต่ว่าทีนี้ก็ไม่รู้ไม่มีกำลังไม่มีอะไรที่จะแบบลงไปช่วยด้วยตัวเองก็เลยฝากแม่บุ๋มไปเพราะว่าก็ติดตามทางไอจีของแม่บุ๋มตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกคนรวมถึงกู้ภัยทุกๆท่านด้วยนะคะ
เหมือนเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือใครเราก็จะช่วยอย่างเต็มที่ตลอดอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
คือก็ใช่ค่ะคือเรารู้สึกว่าเรามีโอกาสและเรามีกำลังทางด้านนี้ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบเบลรู้สึกว่ามันก็เป็นแบบอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าแบบว่าเป็นสายบุญตลอดเลยใช่ไหมคะสำหรับเบล
ค่ะก็ เขาเรียกได้ว่าอะไรอินคือ
อืม
ส่วนตัวเคยเป็นผู้ประสบภัยมาก่อนแล้วรู้ว่าความรู้สึกเป็นยังไงคือตอนนั้นแบบปี54บ้านเบลก็น้ำท่วมเป็นหลายเดือนเหมือนกันนะคะแล้วก็เราก็เข้าใจแต่ว่าคราวนี้ก็คือแบบมันมีทั้งโคลนด้วยแล้วเรื่องของสัตว์ที่แบบอพยพไม่ทันก็รู้สึกแบบสะเทือนใจมากๆอะค่ะ
เรียกว่าจะต้องการความเยียวยาทางจิตใจอีกทีหนึ่งด้วยเนาะผู้ประสบภัย
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็อยากให้ใครไม่ว่าจะมีกำลังทางด้านไหนหรือแม้แต่กำลังใจก็สามารถส่งไปให้ทุกๆคนได้นะคะ
อย่างพี่บุ๋มเองก็บอกว่าชื่นชมเราเหมือนกันว่าดูแล้วทำไมคนถึงรักเบลล่าเยอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เบลก็ชื่นชมแม่บุ๋มค่ะเพราะว่าแม่บุ๋มเขาสู้เขาลุยมากคือแบบท้อง7 เดือนยังไปลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยแบบตัวเบลยังต้องทำงานอยู่ที่นี่ยังไปไม่ได้เลยก็ เบลว่าทุกๆคนที่ได้ไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นคือเป็นฮีโร่อะค่ะ
อือฮึ
ส่วนเราก็คือเป็นแบบ supporter ที่อยู่เบื้องหลัง
เห็นว่าพี่เบลเศร้ามากแบบได้เห็นข่าวน้ำท่วมแบบสงสาร
ใช่ค่ะก็ เห็นใจอะค่ะแล้วก็เห็นภาพแบบ before after หรืออะไรอย่างเงี้ยแม้แต่บางทีแบบน้องแฟนคลับบ้านเขาอยู่เชียงรายก็แย่เลยเข้าพื้นที่ไม่ได้รวมถึงก็มีเพื่อนๆบ้านอยู่เชียงใหม่แบบโหทุกอย่างมันปะแบบมันมาเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้มีโอกาสคุยกับพี่บุ๋มบ้างไหมฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เอ่มไม่ได้คุยเพราะรู้ว่าแม่ยุ่งค่ะแต่ว่าก็มีส่งกำลังใจไปให้ค่ะเพราะว่าแบบแม่คือไอดอลมากๆค่ะ
อืม อ่า มีโอกาสที่จะแบบไปทำอะไรต่อหรืออะไรไหมฮะสำหรับเบลเอง
สำหรับเบลก็จะคอยติดตามอยู่เรื่อยๆอะค่ะแล้วก็ถ้าช่วยตรงไหนได้ก็จะช่วย
อืม อีกอันหนึ่งไปเที่ยวต่างประเทศล่าสุดเป็นไงบ้างอาทริปนี้
ทริปแฟชั่นโชว์เหรอคะ
ก่อนหน้านี้ เอ อแฟชั่นโชว์ค่ะ
ค่ะค่ะก็ไปดูแฟชั่นโชว์เฟนดี
เล่า moment นิดนึงให้ฟังหน่อยค่ะ
moment เห็นว่าหวานมากเลย
moment อะไร
ทริปหวาน
ดูแฟชั่น
แม้
ลงรูปลงใจ
ลงรูปคู่ลงรูป
เออ
เออ
อ๋อ
วันกงวันเกิดเนี้ยเออ
ก็เป็นโอกาสแหละเป็นแบบเออวันเกิดก็ลง Happy Birthday ซะหน่อยอะไรอย่างนี้
อ่า
ก็ถือโอกาสแบบเปิดตัวไปเลยชัดเจนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือก็ไม่ได้แบบเป็นแบบถึงขั้นนั้นแต่ก็ลงรูปแบบ ค่ะ
ก็คือเหมือนตั้งใจเลือกอาค่ะ
<laughs> อ่ะค่ะ
ตั้งใจเลือกวันพิเศษวันนี้เลยไหมคะเบล
ก็ใช่ละค่ะเพราะไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าจะลงให้เขินเล่นทำไม
แปลว่าเขิน
<laughs> ค่ะก็เลือกลงวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ช็อตที่เลือกลงมันก็เป็นช็อตที่ทุกคนรู้สึกว่าโหมันโรแมนติกมากอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบว่า ความรักบานสะพรั่งอย่างเงี้ย
ไอ ไม่ค่ะก็เป็นรูปที่เหมือนสต็อกเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยความจริงแล้วเรื่องมันตลกมากมันเป็นคนอื่นเอาดอกไม้มาให้เราอีกทีหนึ่งก็แบบเดินสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วคนอื่นก็แบบเออแบบฉันมีดอกไม้อันนี้แบบเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถ่ายรูปเป็น
เออ
moment เก็บไว้เล่นๆว่าเป็นเหมือนให้กันประมาณนั้น
แต่เสื้อผู้ชายที่ปูรองนั่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบโอ๊ยตายแล้วซีรีส์เกาหลีสุดๆอย่างเงี้ย
หญ้ามันชื้นหญ้ามันชื้น <laughs> ก็เลยต้องปูรองนั่งนิดนึง
ก็คือแบบการ คือนาทีที่เห็นเขาถอดออกมาแล้วเขานั่นน่ะเราแอบตกใจไหมคะว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ
นิดนึง <laughs> นะคะก็นิดนึงค่ะเพราะว่าเป็นห่วงแบบว่าเป็นแบรนด์ด้วยไง
อ่ะ
แฟนคลับเขาแซวราคาเสื้อพี่เบลเขาบอกว่า
ค่ะ
พี่วินต้องแบบรักพี่เบลมากถึงขนาดว่าขนาดนี้
โอ้ เอ่มก็น่ารักน่ารัก
เสื้อหอมไหมคะเสื้อหอมไหม
<laughs> แม่มันปูอยู่ที่พื้น <laughs> ค่ะตอนแรกเราก็บอกเอ้ยเดี๋ยวมันเลอะบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซักได้
มดขึ้นไหมคะวันนั้นมดขึ้นเลยไหมคะ
คือถ้าไม่ปูอ่ะคันยากค่ะคือกลับมายังแบบเป็นแผลเป็นอะไรอยู่เลยจากที่นั่น <laughs> ค่ะ
แฟนคลับเชียร์คนเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากเลยค่ะแบบว่า แบบชอบอะไรเงี้ย
ก็ขอบคุณค่ะจริงก็เยอะน่าจะที่สุด ที่เคยลงมา
เขาดูแลดีอย่างนี้ตลอดเลยเหรอคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นคนใส่ใจแล้วกันค่ะคือถ้ามีเวลาให้ก็มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยอืม
อย่างเขาใส่ใจขนาดนี้เราก็ลงรูปขนาดนี้ตอนนี้มันมีสถานะชัดเจนให้แบบให้ทั้งแฟนๆคลับแล้วก็พี่ๆได้ชื่นใจหรือยังคะ
ไม่มี
เป็นว่า
<laughs> ไม่มีเหมือนเดิม
เป็นคนสนิทเหรอคะหรือยังไง
ก็ได้ค่ะแล้วแต่จะเรียก
มันต้องสนิทขนาดไหนกันเนี่ย
สนิทที่สุดเหรอ
มันต้องสนิทขนาดไหนกันเนี่ย
สนิทที่สุดแฟนค่ะเบลค่ะแฟนจะเรียกตอนไหนเอออ่ะ
แฟนล่ะ
เรียกแฟนได้ยังพี่เบลค่ะ
คนที่ศึกษาดูใจ
อ่า
ที่จะนำไปสู่การเป็นแฟนอย่างเงี้ยเหรอ
I don't know <laughs>
ว่าจะมีวันแบบบอกเลิกเป็นแบบเป็นเลิก
เป็นเรื่องในการบอกเป็นแฟน
เป็นเลิกบอกว่าเป็นแฟนอะไรเงี้ย
ไม่มีเขามีกันด้วยเหรอคะ
บางคนอาจจะมี
เอ้ยแต่ว่าบางคนเขาก็เชื่อนะว่าถ้าแบบเปิดเยอะจะไม่นี่ไง
แล้วเราเชื่อไหมล่ะว่าถ้าเปิดเยอะเปิดน้อยอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวไม่ lucky หรือเปล่า <laughs> ก็ประมาณนี้แหละเบลรู้สึกว่ากำลังดีแล้วอืม
แต่ก็เชื่อแหละว่ามันคนก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แหละใช่ไหมถ้าเกิดเบลลงอะไรแบบนี้เพราะส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยลงอะไรแนวนี้เท่าไหร่
ก็ค่ะ <laughs>
ทางคุณวิวก็มีเขินไหมคะที่เห็นเราลงอะไรอย่างนั้น
เอาจริงๆก็ต้องบอกเขาก่อน ใช่ค่ะเวลาถ้าจะลงอะไรเพราะว่าคือเหมือนเขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่หน้าสื่อเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ยังค่อนข้างจะไม่ชินสักเท่าไหร่กับกระแสตอบรับที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็เออนี่เดี๋ยวจะลงอันนี้นะวันเกิดน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ไม่รู้จะลงโอกาสไหน
แล้วระหว่างรูปที่ลงวันนั้นกับรูปที่ขึ้นจอในคอนเสิร์ตพี่ปามี่เขาเขินไหนมากกว่ากันคะ
เออน่าจะคอนเสิร์ตค่ะ
อันนั้น
อันนี้คือแบบไม่ทันตั้งตัวเลยใช่ไหมคะ
เราแอบตกใจด้วยไหม
ตกใจไม่คิดว่าจะมีช็อตนั้นเกิดขึ้นค่ะเพราะว่าก็ไปดูกับเพื่อนๆกันเยอะมากแล้วก็มีคุณแม่มีเพื่อนคุณแม่มีญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ความจริงแล้วที่จริงอ่ะตอนแรกจะกลับแล้วนะแต่ว่ารอฟังซ่อนกลิ่นพี่พี่ไม่ร้องซ่อนกลิ่นสักที
อ่าฮะ
<laughs> ค่ะแล้วทีนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์กลับมาเลยว่าแบบอุ้ยเราอยู่ในจอ
แต่คิดว่า อ่าฮะ
แต่
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็ไม่คิดใช่ไหมว่าพี่ปามี่จะเล่นใหญ่ขนาดนั้นเลย
แซวหนักขนาดนั้น
แซวหนักมากแซวหนักมาก
แล้วคุณวิวว่าไงบ้างคะเขา
ก็ค่อนข้างค่ะคือเหมือนแบบทำตัวไม่ถูกมากกว่าเพราะว่าไม่เคยโดนจับตามองขนาดนี้แล้วอยู่ในฮอลล์แบบทุกคนคือสายตาแบบพุ่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างเขินแล้วก็ยังเขินแบบค้างต่อๆมา ค่ะ
แล้วเหมือนพี่มี่เขาก็ถามเลยนะว่าเปิดตัวแล้วเหรอคะเบลล่ายังไม่ตอบเลยต้องตอบผ่านสื่อแล้วนะวันเนี้ย
อะไรกันคะ <laughs> เชิญพี่มี่มาออกอีเวนต์มาถามคุยกัน
เออ
แล้วเราจะมีพาไปเจอพี่มี่แบบว่าจอยกรุ๊ปอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่โน้ตอุดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้ามีโอกาสก็คงจะได้เจอค่ะเพราะว่าอย่างแบบเหมือนพี่ก้องน้องเบลอะไรหรือว่าเฮียก็อยากนัดอยากเจออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอยู่เรื่อยๆค่ะ
พาไปเจอ แล้วคุณวิวก็เป็นคนตลกไหมคะที่ไปเจอกวนนั้นน่ะ
เขาจะพร้อมรับมือได้เลยไหมคะ
รับมุกรับเมิกอะไรอย่างเงี้ย
ความตลก
น่าจะฟัง <laughs> อย่างเดียวค่ะ
แล้วก็ขำอย่างเดียวอย่างเงี้ย
ค่ะ
หลังจากนี้จะมีโอกาสได้เห็นภาพหวานๆอีกไหมคะจะมีโอกาสลงไหม อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวลงบ่อยเดี๋ยวคนก็ไม่นี่หรือเปล่า
เออชอบดู
จริงเหรอ
ลงได้อีก
ลงได้อีกเดี๋ยวพี่ชอบเยอะมาก
แสดงว่าเป็น moment พิเศษใช่ไหมที่พี่เบลอยากลงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ส่วนมากจะเป็นแบบ moment มาก moment พิเศษมากกว่าแบบคุณวิวเขาเขินด้วยเขาไม่ค่อยชอบอยู่ใน
ยังมีภาพสต็อกอีกเยอะไหม เออ
คริสต์มาส
สื่อ
คริสต์มาสถือเป็น moment พิเศษไหมคะ
I don't know <laughs> ยังไม่รู้เลยค่ะ ลอยกระทงก็ได้
ลอยกระทง
หรือวันเกิด
เหรอ
ก่อน
ใครไหมคะวันเกิดเบลบังฝันไปยัง
ยังไม่ผ่าน
อ่า
อ่ารอวันเกิดเบล
แต่แล้วกดดันเวอร์ <laughs> ค่ะ
อ่ะพี่เบลขออนุญาตถามอีกนิดนึงเราเป็นเจ้าแม่แบบว่าพรีเซนเตอร์พี่เบลแบบ
อะไร
โอ้ย
ว่า เลือกรับงานยังไงบ้างคะ
ความจริงต้องเลือกอะไรที่มันเข้ากับตัวเราแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเราค่ะแล้วก็เรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์ด้วยความน่าไว้วางใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเป็นตัวแบบ represent ของสินค้าแล้วก็ของ แบรนด์ด้วยอย่างเงี้ย
อย่างตัวพี่เบลเองแบบว่า มีทีมให้ คอยดูแสดงงานให้เราไหมคะ
มีค่ะก็มีผู้จัดการที่จะคอยช่วยดูกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นเบลที่ตัดสินใจเองทั้งหมด
เราต้องทดลองใช้นานไหมพี่เบลกว่าเราจะตัดสินใจรับแต่ละอัน
เอออย่างตัวนี้ก็คือส่งมาให้เบลก่อน3เดือนค่ะแต่ว่าส่วนมากก็คือจะมีการได้รับผลิตภัณฑ์มาก่อนแหละเพื่อให้เราได้รู้จักกับสินค้าก่อนด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าเราไม่กลัวมีปัญหาตามหลังเหมือนที่แบบหลายๆคนโดนอะไร
คือเอาเป็นว่าเบลพยายามดูอย่างดีที่สุดค่ะพยายามไม่ให้มีแบบข้อผิดพลาดหรืออะไรหรือเรื่องของสัญญาก็จะมีทนายคอยช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
จะเปิดร้านอาหารจีนอะไรคะเล่าให้ฟังหน่อย
<chuckles> อุ๊ยอันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะกำลังจะมีร้านอาหารจีนค่ะเป็นของตัวเองก็ไม่ใช่ของผู้จัดการค่ะชื่อร้านเหล่าปาค่ะอยู่แถว
เรา
เหล่าอะไรนะ
ใกล้ๆเหล่าปา
เหล่าป้าที่แปลว่าพ่ออย่างเงี้ยเหรอ
ป๊าป๊าป๊าเหรอพี่บอล
เหล่าป้าค่ะ เพราะว่าเป็นสูตรของคุณพ่อของพี่พลอยค่ะแต่ว่าเบลอะเป็นแบบได้ชิมมาบ่อยๆกับอาหารของบ้านพี่พลอย
เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะเบลเป็นพรีเซนเตอร์
เบลอยู่ดีๆก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ร้านอาหารของ
ผู้จัดการมัดมือชกเลยเหรอคะ
ผู้
แล้วพี่
แล้ว
จัดการ
ร้านอาหารนี้เราก็ตรวจสอบแล้วใช่ไหมคะ
แบบไม่รู้ตัวค่ะทุกคน
ได้ค่าตัวเป็นอะไรคะ
กินฟรีตลอดชีวิตค่ะ
อันนี้เรื่องจริง digital footprint เป็นพยาน
ค่ะก็เดี๋ยวจะเปิดวันที่ 5 พฤศจิกายนนะคะ ใครที่อยู่แถวแถวรามอินทราสามารถไปอุดหนุนได้ร้านเหล่าปลาค่ะ
มีเมนูแนะนำไหมคะมีเมนู
เมนูแนะนำไหมคะ
ค่าตัว
แนะนำไหม
ขาหมูข้าวมันไก่ติ่มซำอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือพี่เบลไปแน่นอนแล้วคุณวิวไปด้วยไหมคะ
ต้องติดต่อทาง ต้องติดต่อเองนะคะดีลเองนะคะ
เดี๋ยว ไปเชิญ
<laughs> ก็เรียนเชิญพี่ๆด้วยค่ะ